สวัสดีครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสของอิหร่านนี่มาแรงมาก มีนักวิเคราะห์แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาออกมาวิเคราะห์กันมากมาย อิหร่านจะทำแบบนั้นแบบนี้ อิหร่านพร้อมทั้งทุน ทั้งเทคโนโลยี ถ้าอิหร่านเริ่ม ประเทศต่างๆที่ไม่ชอบสหรัฐ ก็จะโดดร่วมวงสงครามด้วย กลายเป็นสงครามโลกแน่นอน มันเป็นความเชื่อโดยไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลนะครับ ผลงานการวิเคราะห์ที่ผ่านมา อันนี้ฟังแล้วก็รู้สึกเสียดายภาษีมาก อันดับแรกอิหร่านพร้อมเรื่องทุน อิหร่านร่ำรวย ดูสภาพของอิหร่าน ถ้าสภาพของอิหร่านเป็นเหมือนดูไบ UAE กาตาร์ก็ว่าไปอย่างนะครับ สภาพของอิหร่านนี่ดูเก่าๆโทรมๆ ไม่ได้แสดงถึงความมีเงินร่ำรวย จะว่าอิหร่านอยู่แบบสมถะก็ไม่น่าจะใช่ อย่างน้อยสาธารณูปโภคต้องดีกว่านี้ แต่ดูอิหร่านไม่น่าจะใช่แบบนั้น ถูกคว่ำบาตรทางการค้าจะเอาอะไรมาร่ำรวยล่ะครับ ต่อมาอิหร่านมีเทคโนโลยี ถามว่ามีอะไรบ้าง โดรนที่อิหร่านผลิตเองได้ เป็นการเอาชิ้นส่วนมาจากตลาดมืดเอามาประกอบ การมีเทคโนโลยีนะครับ ต้องสร้างเองได้ทั้งหมด ทั้งรถยนต์ โทรศัพท์ เครื่องบิน เครื่องซักผ้า นาฬิกา ไดร์เป่าผม อิหร่านผลิตอะไรได้บ้าง นำเข้าจากต่างประเทศเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนขีปนาวุธที่อิหร่านผลิตได้ มันเป็นเทคโนโลยีของโซเวียตที่รัสเซียเอามาให้ เครื่องบินก็เป็นการทำเลียนแบบเครื่องบินของสหรัฐอย่าง F5 อย่างเครื่องบินสเตล F313 ของอิหร่าน คนธรรมดาก็ดูออกว่ามันบินไม่ได้ไม่เนียนนะครับ แล้วไปมองมุมไหนว่าอิหร่านเนี่ยมีเทคโนโลยีสูง ข้อต่อมานี่สำคัญนะครับ ถ้าอิหร่านเปิดประเทศที่ไม่ชอบสหรัฐจะร่วมวงสงครามด้วย ถามว่ามีใครบ้าง แล้วจะจัดการกับสหรัฐอย่างไร พายเรือไปโจมตีสหรัฐหรือครับ มัดรวมกันมาเลยมีใครบ้าง ไม่ได้ถามว่ามีใครไม่ชอบสหรัฐบ้าง ถามว่ามีใครกล้าบ้างล่ะครับ รัสเซียตัดออกคนแรกเลยไม่กล้าไม่คุ้มไม่ใช่เรื่อง แล้วจะเหลือใครบ้างล่ะครับ ที่สิ้นคิดไปร่วมวงกับอิหร่าน เลบานอนไม่เอาแน่นะครับ ต้องแยกออกระหว่างฮิซบอลเลาะห์กับเลบานอนไม่เกี่ยวกัน เยเมนฮูตีนี่เป็นไงบ้าง จะพายเรือฝ่าทะเลแดงเข้าใกล้อิสราเอลได้ไหม มาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้มีคนเชียร์รัสเซียเชียร์อิหร่านเยอะ ไหนลองยกมือซิว่ามีประเทศไหนบ้าง จะโดดร่วมวงกับอิหร่าน ดูหน้าแต่ละคนแล้วหน้าตาละห้อยนะครับ ลองบอกแอดมินว่าประเทศไหนเจ๋งๆแน่ๆ จะอยู่เคียงข้างกับอิหร่านบ้าง ยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยจะไปไหม ไม่ไปหรอกครับ มันไม่ใช่เรื่อง คนที่ใกล้ชิดกับอิหร่านสุดก็คือเยเมน แล้วดูสภาพเยเมนนะครับ แล้วสหรัฐเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ไม่ใช่มีแต่สหรัฐกับอิสราเอล ลองนับพันธมิตรของสหรัฐดูหน้าแต่ละคน ดูกำลัง ดูเงินของแต่ละคน ใครจะก่อสงครามโลกนะครับ หวังพึ่งรัสเซีย อันนี้ก็ดูสภาพของรัสเซียด้วย ถามสุขภาพรัสเซียซักคำก็ยังดีนะครับ ตอนนี้อิหร่านเงียบมีแต่ฮิซบอลเลาะห์ที่ส่งโดรนส่งขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลแต่ก็เป็นไปตามปกติไม่ได้โจมตีใหญ่อะไรอยู่ตามแนวชายแดนเท่านั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บไป19รายแล้วก็มีข่าวว่าระบบจรวดขีปนาวุธของไอรอนโดมทำงานผิดพลาดนะครับตกใส่คนของอิสราเอลเองก็มีการโจมตีของฮิซบอลเลาะห์ในครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่ออิหร่านแต่ว่าเป็นการโจมตีของฮิซบอลเลาะห์เองตอนนี้อิสราเอลทำอะไรฮิซบอลเลาะห์ได้ไม่มากไปกว่านี้เพราะว่าสหรัฐนี่ห้ามไว้เพราะว่ากลัวว่าสงครามจะขยายตัวมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับการที่อิสราเอลจะโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอนเหมือนกับโจมตีกาซามันไม่ได้ยากหรอกครับแต่ว่าติดตรงที่สหรัฐเพราะว่ารัฐบาลของสหรัฐอยากเดโมแครตหวังผลการเลือกตั้งพยายามควบคุมสถานการณ์เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเองนะครับมีทั้งคนสนับสนุนอิสราเอลและก็คนสนับสนุนปาเลสไตน์ต้องชั่งน้ำหนักแต่ว่ารัฐบาลของสหรัฐก็สนับสนุนอิสราเอลนี้อยู่แล้วแต่ต้องการความนิ่มนวลในสไตล์ของเดโมแครตเพื่อดึงเกมการเลือกตั้งแต่ว่าหลังการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐก็ช่างจะสนับสนุนอิสราเอลในแบบเต็มที่กว่านี้นี่คือข้อจำกัดในตอนนี้มันดูอึดอัดสำหรับอิสราเอลแต่ว่าต้องทนนะครับอีก3เดือนรู้ผลหลังจากนั้นไม่จบอิสราเอลทุบหนักแน่